คุณลุงมาจากที่ไหนจ๊ะ
บึงกาฬ
บึงกาฬไกลไหม
ก็800กว่าโล
800 กว่าโลเลยนะทำไมเราไม่รู้จักวะเนี่ย
เลยหนองคายขึ้นไป
<laughs> น้องคาย
ก็ปู่อื้อลืออะ
อ๋ออ่ะวันนี้ก็มาไม่เสียเที่ยวนะคะก็จบไปนะคะพี่ PFC มี ยันดวงเล็กนะคะ 28,000 นะคะคุณลุง แล้วก็สังกระจาย 8,000 นะคะฐานเกย คุณลุงขอ 40,000อ่ะให้คุณลุงทองหา กี่บัวใหญ่ 10,000 นะคะก็จบกับคุณลุงนะคะ4รายการตอนแรกมีปกโพด้วยปกโพคุณลุงบอกว่าคุณลุงทุนมาสูงไม่เป็นไร วันนี้ก็คุณลุงรับเงินกลับบ้านเท่าไหร่เนี่ย 28,000 บวก 8,000 บวก 40,000 บวก 10,000 86,000 คุณลุงติดตามจากช่องทางไหนจ๊ะ
ก็เห็นมันเด้งขึ้นมาบน YouTube DM
เด้งใน YouTube ใช่ไหม
ครับ
ก็มาไม่เสียเที่ยวรับเงิน 86,000 นะคะคุณลุงมาถึงประโยคแรกคุณดาววันนี้เป็นไรหรือเปล่าดูเครียดๆอ๋อปะ น่าดูเฉยๆแต่จริงๆน่ารักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะถ้าพาคุณแท้รับเงินแท้กลับบ้านค่ะ